ป้อมไม่อยู่ก็ต้องกระโดดน้ำคนเดียววันนี้
ว่างั้นถวาย ตายายแล้วก็มาโดดน้ำอีกว่า
คนเดียวมา
ครับ
งั้น
อาจารย์ป้อมกลับบ้านเมื่อวาน
ก็ถูกจริงๆ
บ้าน
วันที่24มาใหม่
ครับ
เนาะ
กลับเมื่อเช้านี่อาจารย์ป้อมกลับบ้านเมื่อเช้านี่
ผมใน อาจจะ ใกล้หวยออกผมอาจจะมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้
อาจารย์ป้อมกลับ
ครับ
ที่ก็มาก็จะไปประเทศลาวกับ
เมื่อเช้านี่
อาหน่อย
ค่ะไปต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศ
ก็มา บนไว้ก็มา
ค่ะ
ทำตามที่เราบนสัจจะไว้
ค่ะ
ครับ
อะไรก็ต้องมีสัจจะมันจะมีโชคมีลาภ
ครับ
ก็ต้องมีสัจจะเนาะ ต้องมีสัจจะ
อาจารย์เอาฝั่งนี้หน่อยเด้อ ครับผม
จะมีอะไร
ครับ
เดี๋ยวกล้อง จับนิ่มๆอาจารย์
อาจารย์
ผมว่าโดดน้ำไม่ตาสิผมจะ
แม่คงคา
ลั่นวาจาเลยนะ
ที่เคยลั่นวาจาไว้นะครับ
ไปเลยนะครับ
วาจา
ไปแล
ไป้
ไปแล้วครับ
วนะครับ
แล้วค่ะไปแล้วท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้ว
กระโดดน้ำนะครับตามวาจาเนาะวาจาที่ลั่นไว้นะครับมอบให้กับตายาย
จ้าที่ลั่นไว้ มอบไว้ให้กับตายาย
นะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็คือตามสัญญาแล้ว
โอ้ตาคุณซะลึกแท้
เย็น เย็นเจี๊ยบเลย
ค่ะ
ลึกไหมอาจารย์
หัวท่วมหัวแหละสองคนนั่นแหละ
โอ้ลึก
อาจารย์เราไปมุดดูที่ลึกขนาดไหนครับ โอ้ลึกเป็น น้ำลึกมาก
น้ำลึกน้ำลึกค่ะ
โอ้ไม่ใช่น้ำธรรมดาลึก
โอ้ไม่ใช่ธรรมดา
เย็นเจี๊ยบ
ก็แป๊บโดดไหม
โอ้อุดมสมบูรณ์
มาด้วยความ ชุ่มฉ่ำนะครับ
ชุ่มฉ่ำ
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 ชุ่มเย็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สีเด้อมาเป็นแฟนคนเด้อ
ถ้าถูกอีกเอาอีกไหมอาจารย์เนี่ย
ครับ
สาธุ
สาธุสาธุ
งวดนี้ถ้าถูกอีกเอาอีก
นี่ก็มา
มาด้วยกันเด้อ
กระโดดน้ำอีก
ลงน้ำอีกเหมือนเดิม
ท่านผู้ชมมาดูอาจารย์สมชายโดดน้ำถูกแล้ว
ถ้าถูกอีกก็กระโดดน้ำอีกเหมือนเดิมว่างั้น
โดดน้ำอีก
บนไว้บอกว่าถ้าถูกแล้วจะมา
ครับ
ร้องเพลงก็ร้องไปแล้วตอนนี้ก็โดดน้ำ
โอ้แต่ไม่มีลอตเตอรี่ขายเนาะ
อันนี้จะไปเที่ยวเวียดนามอีกแล้วใช่ไหมครับ
จะไปเที่ยวเวียดนามกับ
ถูกแล้วจะไปเที่ยวเวียดนาม
วันนี้ไปเที่ยวเวียดนามนะครับ
เย็น
หลังจากกระโดดน้ำแล้วสบายใจขึ้นไหมครับอาจารย์
คือได้ทำตามสิ่งที่เราบนบานไว้ก็ มีความสุข
มีความสุขเนาะ
เรามีสัจจะ
เย็นกายเย็นใจอันนี้เขาเรียกเย็นหมดเลย
เย็นกายเย็นใจก็เราได้ทำในสิ่งที่เรา ภูมิใจคนที่บนบานไว้ว่าถูกมีโชคมีลาภนะ น้อยนักที่จะได้ดังใจคิด
ครับ อยู่กับบุญวาสนา
บุญวาสนา
บารมีของเราที่สร้างมาด้วยเนาะ
แต่ผม มางวดแรก ผมแค่บนอยู่ที่กรุงเทพ ก็ยังถูกนี่ก็งวดนี้มาบนไว้ก็ถูกอีก ครับก็ตามที่เหมือนกับตากับยายให้โชคให้ลาภ คือได้บนบานไว้ก็
ฉายาคืออาจารย์สมชาย400งวด
400 งวดมาครั้งแรกก็งวด401ก็ถูก
400 งวด
ครับ
งวดนี้คืองวดที่402
402 วันนี้ครับ
402
แต่เลขเนี่ยออก
นี่นะครับ
400
แปลกๆขนาดไหนมีแต่เลขเรียงกับ0เบิ้ล001อะไร01
ครับผม
900
ครับ
01
แปลกเพราะเลขแปลกมาก
แล้วนู่น
ใจผมอยากให้ได้เลข77แต่ก็ไม่ได้
ปิงปอง435
ครับ
ครับ
อาจารย์สมชาย
435แล้วก็ 53ครับ
ครับ
อาจารย์จับให้
เลขทูป
เลขทูปก็เป็น
ซองหนึ่ง
432
ตามนี้นะอาจารย์
432
ตามนี้นะคะ
ครับ
อาจารย์ได้คือหลังจากลงน้ำแล้วก็เลขที่ได้ก็คือตัวนี้นะครับ
อาจารย์สมชายค่ะ ที่ได้ก็คือตัวนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะท่านผู้ชม
อาจารย์มีชอบไหมมีชอบตัวไหนเด่นพิเศษไหมที่ดูใน กระดาษ
เลขที่ผมชอบ
สุดๆ
คือเลข จะเป็นเลขเรียง
เลขเรียง
ที่เรียง
ผมว่าเบิ้ลไม่มานานแล้วอาจจะมา
435
วันนี้แหละ ครับมันจะเบิ้ลตัวไหน
ปิงปอง สองตัว53 ค่ะสองตัวก็5
มันเลขพี่น้องกัน เลขที่มันออกเรียงกันเป็นเบิ้ลได้มันเลขใกล้กัน
อ๋อ
เซียมซี90001
เป็นแนวทางใน FC เด้อ
เลขธูป 432ค่ะแคปไว้นะ
กระโดดน้ำหมายถึงว่า
ท่านผู้ชม
ทำตามสัจจะนะครับ
แคปไว้หรือจดไว้
ที่ ลั่นวาจาไว้นะครับ ใครที่บนบานไว้อะไรก็ต้องทำนะครับ เพราะว่างั้นจะติดหนี้นะครับ
บน
ติด
บน
เป็นนี่อาญาไว้
สินบนไว้นะครับ
ก็ทำแล้ว
พ่อแม่ธรณีแม่คงคานี่เป็นศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เรียบร้อย บนให้ไปแล้วร้องเพลงก็ร้องไปแล้วแล้วก็มาโดดน้ำอีกนะคะบนไว้ก็ได้จริงๆค่ะ
ร้องเพลงกันรอ
ถูกจริงๆ
ถ้างวดนี้ถูกอีก ถ้าไปฮานอยลาวถูกเยอะก็ อาจจะมาไหว้อีก
ท้าย
ก็
โค้งสุดท้ายนะ
อาจจะ คงสุดท้ายวิกอาจจะ7-8 วันแต่เข้าเป้ามาก็ต้องมาอีกเพราะว่าไม่ได้จำกัดว่า ให้แต่เย็นนี้ไปลาวหรือไปฮานอยถ้าเข้าเป้าก็ต้องอาจจะต้องมาไหว้อีกมาขออีก จนถึงวันโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
อาจารย์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ฝากว่าคนเราถ้าเรา
FC
มีโชคมีลาภอะไรให้บุญทำบุญทำทานอย่าถูกแล้วอย่าไม่ทำบุญทำทานมันเป็นเหมือนกับว่าเราแช่งตัวเอง เงินแค่นี้ไม่พอหรอกเราต้องมีเงินเข้ากระเป๋าไป ทุกๆวันทุกๆงวดจนวันตาย นี่คือสัจจะ ของการหาเงินมาใช้ในครอบครัว เราเกิดเป็นคนทำมากินคนยากคนจนต้อง มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน เราบนบานอะไรไว้ก็ให้ทำได้ใจที่บนนะไม่งั้นมันเหมือนกับว่าเราแช่งตัวเอง
อืม
เหมือนอาจารย์ ที่ตั้งแต่อายุ20 ปีมาก็บนบานประจำทำบุญมาประจำ มีโชคอะไรก็อาจจะเดินไปเที่ยวแค่นั้นแค่นี้ก็ แจกชงแจกทานให้เงินคนยากคนจน จำ
ครับ
ไม่เคยว่าถ้าให้แต่ออกถูกมีโชคจะหยุดงานแล้วก็ไปวันหนึ่งเลยไป
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ทำบุญทำทาน ครับครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์สมชายมากค่ะสาธุ
สาธุสาธุขอให้ รวยๆครับผม
ครับ
สาธุ